สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง รีวิว เป็น หน้ากากเชื่อมนะครับผม นี่ผมสั่งมาจากใน ลาซาด้า นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ยังไม่ได้แกะนะ ขออนุญาตปิดชื่อไว้ นะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลย ผมจะแกะจากด้านล่างนะ มือเดียว มา ขออนุญาตสักครู่นะ ผมแกะก่อน อืม นี่ครับ หลังจากที่แกะแล้ว มือเดียวนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกัน แกะสักครู่ ก็ราคาร้อยกว่าบาทนะครับผม มาดูกันว่าจะ work ดีไม่ดี นี่ครับ นี่ในลังก็ มี ที่แขวนหัว นะครับ ที่ใส่หัว เออ ที่ใส่หัว แล้วก็ เป็นหน้ากากนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็งานรวมๆก็โอเคอยู่นะ นะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นแบบอัตโนมัติ เป็นแบบ โอเคครับ เนื้องานดีอยู่ ในราคานี้นะผม ผมว่าโอเคนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิว หลังใช้งานนะครับผม รีวิวหลังใช้งานว่าจะเป็นยังไงนะ ใช้ดีหรือเปล่า ผม ผมว่าน่าจะใช้ดีนะ ดีอยู่ อืม นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นตู้เชื่อมมา แต่ผมจะรีวิวให้ดูนะครับผม นี่ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ สั้นๆนะครับ